เจาะลึก พีช พาวเดอร์ อาหารเสริมยอดฮิตช่วยผิวสวยได้จริงเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ปัจจุบันเนาะชีวิตที่ต้องเร่งรีบเราต้องเจอกับฝุ่นมลภาวะต่างๆ คุณก็จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยที่ผลิตออกมาเยอะแยะมากมายเนาะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งอาหารเสริมบำรุงผิวด้วยนะคะ ทั้งคอลลาเจนทับทิมวิตามินซีและที่เราน่าจะเห็นบ่อยนะคะเขามักจะทำมาคู่กับคอลลาเจนเพื่อมาช่วยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงเรื่องผิวเนี่ยค่ะนั่นก็คือ พีช พาวเดอร์ ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า Peach Powder คืออะไร วันนี้นะคะหม่องก็เลยจะมาเจาะลึกนะคะว่า Peach Powder เนี่ยประโยชน์เรื่องผิวเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องผิวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ประโยชน์จริงๆของ Peach Powder มีอะไรบ้าง วันนี้หม่องหาข้อมูลมาให้คุณดูกันค่ะสำหรับข้อมูลที่หม่องรวบรวมมาในวันนี้นะคะ Peach Powder เนี่ยเขาช่วยเรื่องผิวหลักๆอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกก็คือช่วยผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะคะเขามีรายงานนะคะว่า Peach เนี่ยเป็นสารในกลุ่มไกลโคซิลเซราไมด์ซึ่งเป็นเซราไมด์ที่ได้จากพืชหรือจะเรียกว่าไฟโตเซราไมด์ก็ได้นะก็มีงานวิจัยรับรองนะคะว่าไฟโตเซราไมด์เนี่ยช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเต่งตึงปลอดภัยสามารถใช้เป็นอาหารเสริมได้คุณก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเซราไมด์เนี่ยสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอสารในกลุ่มเซราไมด์เนี่ยค่ะเป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวในชั้น stratum corneum หรือว่าผิวหนังกำพร้าชั้นนอกนะคะมาทำอะไรเขาก็มาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวค่ะคุณซึ่งเขาก็มีงานวิจัยนะคะให้อาสาสมัครเนี่ยทานไกลโคซิลเซราไมด์ที่ได้จากพืชหรือว่าพีชเซราไมด์เนี่ยแหละค่ะโดยให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยทานพีชเซราไมด์20 มิลลิกรัมอีกกลุ่มทานพีชเซราไมด์40 มิลลิกรัมส่วนอีกกลุ่มทานเป็นยาหลอกนะคะก็พบว่าพีชเซราไมด์เนี่ยค่ะมีส่วนในการช่วยกักเก็บน้ำของผิวเราเนี่ยให้ดีขึ้นหลังจากที่อาสาสมัครทานพีชเซราไมด์เป็นเวลา10 วันเนี่ยค่ะพบว่าค่าการสูญเสียน้ำที่ชั้นผิวบริเวณแขนซ้ายด้านบนแล้วก็น่องด้านซ้ายในกลุ่มที่ทานพีชเซราไมด์20 มิลลิกรัมแล้วก็40 มิลลิกรัมเนี่ยค่ะวัดค่าได้น้อยกว่ากลุ่มที่ทานยาหลอกนะคราวนี้มาดูที่ค่า water content นะคะก็คือค่าปริมาณน้ำนั่นแหละก็พบว่ากลุ่มที่ทานพีชเซราไมด์เนี่ยมีค่า water content ก็คือยังมีน้ำคงเหลืออยู่ในผิวเนี่ยเนาะมากกว่ากลุ่มที่ทานยาหลอกซึ่งจากรูปเนี่ยค่ะเมื่อเราดูลักษณะของผิวที่ทานพีชเซราไมด์20 มิลลิกรัมแล้วก็พีชเซราไมด์40 มิลลิกรัมพบว่าผิวนะคะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นรอยย่นบนผิวก็ลดลงส่วนในด้านของความปลอดภัยเนี่ยค่ะก็พบว่าพีชเซราไมด์ไม่มีผลกับน้ำหนักตัวผลเลือดแล้วก็ความดันเลือดอีกด้วยนะคะนอกจากให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วนะคะพีชพาวเดอร์เนี่ยยังช่วยให้ผิวขาวใสได้นะคะคุณเพราะเขามีรายงานว่าผลพีชเนี่ยค่ะอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็ฟลาโวนอยด์ที่สามารถมายับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินซึ่งก็ทำให้ผิวเราดูขาวขึ้นเนาะพีชพาวเดอร์เนี่ยยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะคะเพราะอย่างที่หมองบอกไปเนาะว่าเขาอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็ฟลาโวนอยด์ใช่ไหมคะสาร2ตัวนี้ค่ะยังมีคุณสมบัติสำคัญคือสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระซึ่งอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดริ้วรอยเนาะส่วนอาหารเสริมนะคะที่หมองเคยทานแล้วสามารถช่วยเรื่องผิวซึ่งตัวเนี้ยเขามีพีชพาวเดอร์หมองทานแล้วชอบนะแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะซึ่งก็คือสูตรนี้นะ zeno collagen DiPeptide Plus VIT C Peach Flavor นะคะ คือที่หม่องชอบเนี่ยเพราะว่าเขามี peach powder แบบที่หม่องได้บอกไป ก็คือช่วยทำให้ความชุ่มชื้นให้ผิวขาวใสแล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอย แถมปริมาณที่ใส่มาถือว่าโอเคเลยค่ะคุณ peach powder ใส่มา 100 มิลลิกรัมต่อ serving นะคะ ก็คือ 1 ซองเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ 1 ซองเนี่ยเขาจะมี peach powder อยู่ 100 มิลลิกรัม สูตรนี้เขายังมีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่เป็นขนาดเล็กแล้วอ่ะ คือทั้งไตรเพปไทด์แล้วก็ไดเพปไทด์คอลลาเจนอยู่ในสูตรนี้เลย คอลลาเจนขนาดเล็กเนี่ยค่ะ สามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้งานได้ง่าย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยที่กระเพาะอาหารซะทั้งหมดนะ ในสูตรยังมีzinc amino acid chelate นะคะ ที่มาช่วยปรับความมันบนผิวหน้ารวมถึงยับยั้งการเกิดสิวอักเสบ มีกรดอะมิโนอยู่หลายตัวเลยที่มาช่วยเรื่องผิว ที่หม่องชอบอีกอย่างก็คือเขาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคุณ คือใน1ซองอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะมี 20 กิโลแคลเองทานได้ทุกวันแบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลย เวลาทานก็ทานง่ายนะคะ แค่ฉีกซองเนี่ยค่ะเขาจะมีรอยบากตรงนี้นะ แล้วก็ฉีกได้เลย แล้วก็เทกรอกปากได้เลยค่ะคุณ คือแบบสวยง่ายแค่ฉีกซองนะ รสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆ ถึงจะมีคอลลาเจนผสมอยู่เยอะเนี่ยเขาก็ไม่คาวนะคะ ทานง่ายค่ะสำหรับคุณๆที่สนใจนะคะ ก็สอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้หลายช่องทางเลย ทั้ง Facebook Shopee Lazada ทางไลน์ก็มีนะคะ มี 2 ช่องทางนะ หรือจะโทรก็ได้นะคะคุณสำหรับคุณๆที่มองหาอาหารเสริมบำรุงผิวมาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมาช่วยให้ผิวเต่งตึงสุขภาพดี หรือใครที่มีปัญหาผิวไม่แข็งแรงผิวดูไม่อิ่มฟูดูไม่สดใสนะคะหม่องแก้แนะนำ Peach Powder จากซีโนคอลลาเจนเลย ส่วนคุณที่ทานแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะคะ
Okay.
และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ